พ่อไปสารคามอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ
สิกลับมานอนพี่อยู่
อ่ะน้ำดักน้ำดัก
<laughs>
มันคอยเอาไปฟังเลยเลยดิ
อัด <laughs> อัด เออเดี๋ยวเด็กก็อัดอะไรก็อัดเด้อ โอ้ยบอกว่าถือเสียดอกแปดแปดนั่น แปดแปดแปดอยู่หันบ่ออกเสีย แปดเก้า
ห่วยห่วยห่วยบอกให้มันถือได้ล่ะ
รู้จัก
มาพี่เลยแล้ว มาขี้ตูตูพี่บ้าง
บายบายก่อน บายบายหรือยังบายบายหรือยัง
มาขี้ตูตูแล้วเร็ว เร็ว
เดือดอดเออเนี่ยมากมากจังเสียแมนญาติจังเสีย ไอ้ที่โหลดโหลดโผนโหลดโผนเหมือนผู้ชายนี่ชอบมากคักนี่นี่นี่ไอ้ทิดคอย เออ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าชอบสวยงามนะ
มาน้องพลอยมานี่
จ้า ชอบงาม
เอ้
โอ้ย
อันไหนไม่สวยไม่เอา
สองคน
สองคนเลยดิ โอ้ยหมุดตะดากเลยนะ
ย่านกันเด้เจ้าหูบ่ที่ลงอ่ะ กลัวกลัวกัดกันใช่ แมนสลับกันเขาจะไม่อยู่ด้วยกันเจ้าสิไปบังคับให้เขานั่งน้ำกันอย่าคืด เขาสิหนีเลย เออ
เอ๊
มาเพชรมาขี่กับลุงนี่มา
นางถือยังนี่
ถือน้ำหมักต้นหมักน้ำ
อ้าว
งามันยุ่งสีมันบอเดออกมาเนี่ยกับรถนี่มันอ้อมรถไป ก็ไปขวดตัวเศร้าแล้วนั่นนั่นแหละน่ะ
อาอาปากไปเลยดีอาร์ตเนาะ
สองคนเลยดิ
อยู่นี่มีตลาดที่เก้าวัน
ไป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 ยางคนตามไปแม่ พาเด็กหน่อย
แรง
เอาไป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 จับจับ
โอ้ยข่อยตื่นเหมือนโอ้ยมุกเจ้าก็ได้ลูกข่อยตื่นเอาแม่มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเอาขวัญเลยลูกข่อยมาเออเออนั่นน่ะ